ที่ควรรู้จัก โอ้เด็กคนนี้สงสัยเป็นไงคะ นอนดูว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เด็กๆนักเรียนป หนึ่งทับสองวันนี้จะมาชวนไปเล่นบ้างไม่มีใครไปชวนเลย ก็เลยต้องนั่งเศร้า ใช่ปะ อ่ะห้องนี้โอ้นั่งยิ้มนั่งรอว่าเด็กๆจะมาชวนไปเล่นเมื่อไหร่ โรงเรียนแห่งนี้ เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนเห็นไหมคะ โรงเรียนจะต้องมีอะไรบ้างเด็กๆสังเกตสิมีเสาธงมีอะไรอีก มีอาคารเรียนมีอะไรอีกคะลูก มีคุณครูมีใครอีกคะเด็กๆผู้หญิง ผู้ชายตอบไม่หยุดเลยผู้หญิงยังไม่ตอบให้คุณครูฟังเลย
มีเด็กนักเรียน
มีเด็กนักเรียนเนี่ย อ้าวนักเรียนที่มานั่งอยู่เนี่ยเขาเรียกเด็กนักเรียนไหม นักเรียนนะคะมี อาคารเรียนมีห้องเรียน มีต้นไม้นะคะ อ้าวมีห้องเรียนเห็นไหมเก่งมากเลยมีห้องเรียน มีอะไรอีก มีคุณครูทั้งคุณครูต้นทางและคุณครูปลายทางนะคะนี่คุณครูปลายทางโรงเรียนอะไรเอ่ยนะคะดูกันเองนะคะคุณครูปลายทางมาเยี่ยมโรงเรียนต้นทางแล้วก็เป็นไง ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะอ้าวคุณครูปลายทางเอ๊ะมาเยี่ยมที่โรงเรียนอะไรคะเนี่ย อ่าโรงเรียนอ่านพร้อมๆกันโรงเรียนวังไกลกังวล นะคะก็มีคุณครูยืนอยู่นี่ก็เป็นป้ายโรงเรียนของเราเด็กๆรู้จักโรงเรียนของตนเองทุกคนนะคะเพราะฉะนั้น โรงเรียนมีไว้ทำอะไรคะ โรงเรียนเป็น โอ้เด็กๆบอกว่าเป็นสถานที่เรียนนะคะโรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่เราในโรงเรียนประกอบด้วยบุคคลมากมายซึ่งแต่ละบุคคลมีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆทำหน้าที่อะไรคะ มาทำอะไรคะ มาเรียนหนังสือคุณครูมาทำอะไรคะ คุณครูมาสอนเด็กๆอ๋อคุณครูไม่ได้มาเดินเล่นเนาะ คุณครูมีหน้าที่สอนเด็กๆนะคะ เอ๊ คุณครูมานอนดีกว่าจะได้นอนหลับสบายไม่ต้องสอนเด็กดีไหม ลึก ไม่ดีนี่ใครมานอนหลับอยู่ในเปลเนี่ย เด็กนักเรียนป หนึ่งทับสองหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นในโรงเรียนมีงานต่างๆนะคะ ให้แต่ละคนทำหน้าที่ของตนเองเราเรียกว่าภายในโรงเรียนประกอบไปด้วยบุคคลต่างๆเห็นไหมเข้าประตูมาเด็กๆบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะพี่จังกล้องสวัสดีค่ะ พี่พี่อะไรอีกอะพี่ป หกใช่ไหมสวัสดีครับพี่ป สามเห็นไหมเรามีรุ่นพี่แล้วก็มีสวัสดีน้องๆอนุบาลตอนนี้เรามาอยู่ป หนึ่งแล้วสวัสดีน้องๆอนุบาลใช่ไหม ทำไมคะ อ้าวในโรงเรียนก็จะมีผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะมีรองผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆเช่นฝ่ายวิชาการนะคะฝ่ายธุรการ รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครองนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริการมีครูมีนักเรียนมีนักการพันโรง อ่ะมีอะไรอีกที่ทำอาหารให้เรารับประทานเราเรียก แม่ครัวตอนเราอยู่ ตอนเราอยู่อนุบาลเรามีใครอีกคะ มีพี่เลี้ยงนะคะที่ช่วยคุณครูเราเพราะฉะนั้นในโรงเรียนมีบุคคลหลายๆนะคะหลายๆคนที่อยู่ร่วมกัน คราวนี้เรามาดูว่างานวิชาการที่เด็กๆเอ๊ะทำไมเราต้องมีหลักสูตรการเรียนทำไมเราต้องมีหนังสือเรียนเรามีสมุดเรียน รองฝ่ายวิชาการก็จะดูแลด้านการเรียนการสอนงานทะเบียนวัดผล ประเมินผลว่าเด็กๆเรียนจบแล้วจะสอบได้ขึ้นชั้นป สองไหมได้ขึ้นชั้น อนุบาลสามไหมนะคะและก็งานกิจกรรมต่างๆของนักเรียนนะคะ เอางานธุรการมีหน้าที่รับผิดชอบงานบุคลากรงานการเงินงานทะเบียนนักเรียนงานสวัสดิการอันนี้คุณครูยกตัวอย่างหน้าที่นะคะเด็กๆเองก็จะเห็นว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ของตนเองนะคะเอามีงานอะไรอีก ฝ่ายปกครองนะคะฝ่ายปกครองมีหน้าที่รับผิดชอบงานกิจการนักเรียนงานรักษาความปลอดภัยและก็งานระเบียบวินัยใช่ไหมคะเด็กๆเข้ามาโรงเรียนก็จะมีรปภ.ดูแลใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเด็กๆไปยืนอยู่หน้าโรงเรียนถูก ถูกใครนะมาจับตัวไปเรียกค่าไถ่เนี่ยทำไงล่ะ จะมีเงินมาเสียค่าค่า ค่าใช้จ่ายไหม ก็เกิดอุบัติเหตุเวลาไปเล่นแล้วไม่ระมัดระวังนะคะก็เกิดอุบัติเหตุได้เราเรียกว่าความปลอดภัยอ่ะไปดูงานฝ่ายบริการนะฝ่ายบริการเนี่ยก็จะดูเลยว่าอาคารเรียนเป็นยังไงห้องเรียนนักเรียนต้องซ่อมแซมไหมหลังคารั่วไหมบอร์ดพังไหม โต๊ะเก้าอี้นักเรียนมีพอไหมเก้าอี้นักเรียนนั่งนั่งอยู่ขาหักตกลงมา เป็นไง ก้นกระแทกพื้น เจ็บ แสดงว่าเป็นไง โรงเรียนก็ต้องดูในเรื่องของความเรียบร้อยอาคารเรียนโต๊ะเรียนนะคะสิ่งต่างๆเป็นงานฝ่ายบริการอ่าทีนี้มาอ่านพร้อมคุณครูบุคคลที่นักเรียน ควรรู้จัก ในโรงเรียน อ่ามีใครบ้างเดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน ทำหน้าที่ เป็นหัวหน้า โรงเรียน มีหน้าที่ รับผิดชอบ และบริหารงาน ในโรงเรียน ทุกคน ต้องเคารพเชื่อฟัง ผู้อำนวยการโรงเรียนของเราคืออาจารย์ชัยยุทธเสนามวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนทำหน้าที่เป็นหัวหน้าโรงเรียนมีหน้าที่รับผิดชอบงานบริหารงานทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นทั้งคุณครูทั้งเด็กๆก็ต้องเป็นไงลูกให้ความเคารพและก็เชื่อฟังผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะนี่แหละผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะอาจารย์ชัยยุทธเสนามวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวังไกลกังวล ทั้งในระดับประถมและมัธยมนะคะ เรารู้จักแล้ว ใครเนี่ย คุณครูอะไรคะ โอ้คุณครูรัชนีพรคุณครูคณิตศาสตร์นักเรียนคุณครูประจำชั้นป หนึ่งทับสาม นี่เองนะคะ มีคุณครูอะไรอีก มีคุณครูหลายท่านนะคะเพราะฉะนั้นให้เห็นว่าในโรงเรียนมีผู้อำนวยการนะคะ คุณครู ผู้อำนวยการไปไงเนี่ย นี่ภาพนี้คุณครูไปรับหนังสือค่ะลูกไปรับหนังสือที่ที่ร้าน ซีเอ็ด เขาบริจาคผู้อำนวยการก็ไปคุณครูก็ไปด้วยนะคะไปเที่ยวแล้วได้หนังสือกลับมาด้วยนะคะ อ่านต่อลูกสอง ครู มีหน้าที่ สอนนักเรียน ให้มีความรู้ อบรม ให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีกิริยาวาจา ที่สุภาพ เรียบร้อย เราต้องเคารพ เชื่อฟัง เห็นไหมคะคุณครูมีหน้าที่สอนนักเรียนให้ความรู้อบรมให้เป็นคนดีให้เรามีระเบียบวินัยนะคะมีกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเชื่อฟังคุณครูและต้องเคารพคุณครู นะคะคุณครูโรงเรียนวังไกลกังวลนี่แหละในวันพิธีเมื่อวันที่ห้าธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นว่าคุณครูนอกจากสอนหนังสือแล้วก็ต้องทำหน้าที่ หลายๆอย่างนะคะคุณครูก็มีหน้าที่ดูแลอบรมบ่มนิสัยให้เด็กๆนั้น เป็นคนดีคุณครูป หนึ่ง คุณครูป สอง คุณครูทุกระดับชั้นนะคะ มาข้อที่สามอ่านพร้อมกันลูกนักเรียน มีหน้าที่ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน ของครู แต่งกายให้ถูกต้องถูก ระเบียบ ตรงต่อเวลา และมี สัมมาคารวะ ข้อนี้เป็นหน้าที่ของนักเรียนนะคะไม่ใช่หน้าที่คุณครูแล้วเมื่อกี้หน้าที่คุณครูไปแล้วหน้าที่ของนักเรียนมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูแต่งกายให้ถูกระเบียบ ตรงต่อเวลา และมีสัมมาคารวะเนี่ยแต่งกายนักเรียนวันไหนแต่งกายนักเรียนก็แต่งตัวเรียบร้อยวันไหนแต่งชุดพละก็แต่งให้เรียบร้อยนะคะให้ตรงกับที่เรากำหนดตรงต่อเวลามาให้ทันโรงเรียนข้าวมาทำกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วก็มีอะไรลูก ไปห้องเรียนก็ต้องตรงต่อเวลานะคะจะไปห้องน้ำจะไปทำอะไรก็เป็นไงคะต้องรีบแล้วก็กลับมาเรียนให้ตรงต่อเวลานอกจากนั้นก็มีสัมมาคารวะรู้จักไหว้รู้จักขอบคุณรู้จักขอโทษรู้จักให้อภัยนะคะ ดูซินักเรียนของคุณครูทั้งหลายที่ยืนอยู่หน้าเสาธงตอนเช้าๆนะคะนี่ก็คือนักเรียนระดับประถมนะคะอ้าว กิจกรรม กิจกรรมเดี๋ยวเราก็จะต้องเป็นไงคะไปไหว้พระสวดมนต์ทุกวันศุกร์เราก็จะไปเข้าห้องสตูดิโอเจ็ดแล้วเราก็เป็นไงคะลูกฝึกไหว้พระสวดมนต์นี่ก็คือนักเรียนนะคะ นอกจากนั้นนักเรียนก็ต้องฝึกมารยาทมารยาทที่ดีรู้จักการไหว้รู้จักการแสดงความเคารพนะคะเอาไปเพื่อนเพื่อนปลายทางบ้างเห็นไหม ห้องเรียนปลายทางก็เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆโรงเรียนอื่นๆก็มีคุณครูมีนักเรียนทั่วประเทศเลยที่เรียนที่ต้องรับความรู้จากโรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะคะ นอกจากห้องเรียนแล้วก็เป็นไงคะเรียนรู้ที่ห้องอะไรคะลูก ห้องสมุดนะคะต้องไปศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมที่ห้องสมุด ข้อที่สี่นักการภารโรงนะคะเอาอ่านพร้อมคุณครูนักการภารโรง ทำหน้าที่ ดูแล รักษาความสะอาด เรียบร้อย ของโรงเรียน ให้น่าอยู่ และน่าเรียน นะคะนักการภารโรงทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทั่วไปส่วนในห้องเรียนใครทำคะลูก ในห้องเรียนเราใครทำ เด็กๆต้องทำเองนะคะเด็กๆต้องมีเวรประจำวันช่วยกันทำความสะอาดเอามาข้อที่ห้าแม่ครัว มีหน้าที่ ทำอาหาร ให้นักเรียน และครู รับประทาน เพราะฉะนั้นเรามีอาหารกลางวันก็เพราะแม่ครัวนะคะ อ่ะข้อที่หกหัวหน้าชั้นเรียน มีหน้าที่ คอยช่วยเหลือ คุณครู ดูแลรับผิดชอบ นักเรียน ในห้องเรียน อ่า นี่แหละเป็นหน้าที่ของหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องห้องนี้เก่งมากเลยนะรับผิดชอบงานดีมากเลยหัวหน้าห้องห้องนี้ชื่อว่าชื่ออะไรคะบอกหน่อย โอ้เด็กชายกสิดิตนามสกุลอะไรคะอ้าวลุกขึ้นยืนแนะนำตัวเองหน่อยครับ อ่าหัวหน้าห้องของเรานะคะแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายกษิดิศ ชำนาญสกุลอยู่
โอ้นี่นะคะเอาปรบมือให้หัวหน้าห้องของเราหน่อยนะคะคนเก่งของป หนึ่งทับสองก็คือหัวหน้าห้องที่ช่วยเหลือคุณครูดูแลรับผิดชอบนะคะเพื่อนๆสามสิบห้าคนนะคะเพราะฉะนั้นใครเป็นรองหัวหน้าคะ ใครเป็นรองหัวหน้าคะลูก เอาออกมาเลยค่ะลูกรองหัวหน้าอีกหนึ่งคนนะคะเป็นรองหัวหน้าผู้หญิงเพราะฉะนั้นในห้องเรียนเราจะต้องมี หัวหน้าห้องเรียนแล้วก็มีรอง ออกมาเลยลูกเป็นผู้หญิงนะคะ จะทำงานคู่กันแล้วก็เป็นไงคะลูกแบ่งเบาภาระคุณครูด้วยมาเร็วๆลูก แสดงว่าเป็นไง น่ารักมากนะคะสวัสดีเพื่อนๆปลายทางก่อนลูกแนะนำตัวเองก่อนค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ แว่นพัฒน์ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยเอ้าปรบมือให้เพื่อนของเราอีกครั้งหนึ่งลูก อ่ะกลับไปนั่งที่ลูกไป เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูต่ออีกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆปลายทางจะได้เห็นว่าเราก็มีหัวหน้าชั้นเรียนคอยช่วยเหลือคุณครูนะคะอ่าตอนนี้เรามาดูว่าบุคคลที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยมีใครบ้างนะคะเด็กๆจะได้เห็นว่าเท่าที่คุณครูอ่าน แล้วก็ให้เด็กๆนะคะมีใครบ้างเดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะคะ คุณครูทำเป็นผังความคิดให้เด็กๆนะคะเอาอ่านพร้อมคุณครูลูกบุคคลในโรงเรียน คนแรกเลยผู้อำนวยการ ครูเวียนมาทางขวานะคะครูพยาบาล พานโรง ครูบรรณารักษ์ ครูประจำวิชา นักเรียน ครูประจำชั้น นี่เราบุคคลในโรงเรียนนะคะมีหลายๆอย่างก็จะมี หน้าที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆนั้นได้เห็นว่าไม่ว่าโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่เราจะมีบุคลากรในโรงเรียนคล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนปลายทางทุกโรงเรียนก็เช่นเดียวกันวันนี้คุณครูให้เด็กๆเนี่ยนำชื่อบุคคลที่กำหนดมาให้เติมในภาพพร้อมทั้งบอกหน้าที่และก็ระบายสีเอาคุณครูลืมแจกใบกิจกรรมแล้วนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคุณครูให้ดูนะคะเดี๋ยวค่อยๆทำเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นกระดานให้นะคะ เอามีมีบุคคลที่คุณครูให้ดูมีนักเรียนมีครูมีผู้อำนวยการมีภารโรงมีครูห้องสมุดนะคะให้เด็กๆนำคำเหล่านี้ มาเขียน อ้าวเอาตัวอย่างมาให้ดูนิดนึงก่อนเวลาเราจะหมดนะคะเพื่อนๆปลายทางก็สามารถที่จะเขียนนะคะนี่คุณครูเขียนได้นิดเดียว ใบกิจกรรมวันนี้คุณครูมีให้เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ระบายสี เขียนนะคะดู ให้เลือกเนี่ยเลือกคำว่า นักเรียนครูผู้อำนวยการภารโรงครูห้องสมุดครูพยาบาลมาเติมที่ภาพนะคะเติมแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนหน้าที่นะคะคุณครูปลายทางโรงเรียนต่างๆนะคะเขียนหน้าที่ของ นักเรียนของครูของผู้อำนวยการนะคะขึ้นบนกระดานให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนขึ้นกระดานให้นะคะเป็นตัวอย่าง นะคะเราเหลือเวลาอีกนิดหนึ่งให้เด็กๆได้ฝึกเขียนนะคะเรียนแล้วเด็กๆเห็นภาพเด็กๆก็รู้แล้วว่ามีภาพอะไรบ้างนะคะ อ่ะภาพที่หนึ่งเป็นใครก็ลูกมาบอกพร้อมกันดีกว่า นักเรียนนะคะภาพที่สองใครก็ลูก คุณครูภาพที่สามใครคะ ผู้อำนวยการนะคะ ผู้อำนวยการภาพที่สี่นักการนะคะหรือภารโรงนักการภารโรงภาพที่ห้าคุณครูอะไรเนี่ยนั่ง คุณครูบรรณารักษ์หรือคุณครูห้องสมุดนะคะภาพที่หกคุณครูอะไรคะ คุณครูพยาบาลนะคะเดี๋ยวเราเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยแล้วก็เป็นไงคะแล้วก็ระบายสีนะคะคุณครูปลายทางก็เขียนเพิ่มเติมให้เด็กได้ว่าคุณครูมีหน้าที่อะไรผู้อำนวยการมีหน้าที่อะไรนักเรียนมีหน้าที่อย่างไรนะคะ อ่าวันนี้หกข้อเดี๋ยวเราไปเป็นการบ้านด้วยนะคะคุณครูปลายทางนะคะกำหนดเอาสามข้อก็ได้นะคะไม่ต้องมากเพราะว่าคุณครูมีใบกิจกรรมให้เด็กเด็กๆก็สามารถที่จะมีเวลาทำมากขึ้น ตัวอย่างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นกระดานไว้ให้เอาละค่ะวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะคะเพื่อนๆปลายทางก็คงได้ความรู้แล้วก็นะคะนำความรู้นี้ไปเพิ่มเติมเด็กๆจะได้รู้ว่าในโรงเรียนของเรานั้นมีใครบ้างนะคะแล้วทำหน้าที่อย่างไรเพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูก็เช่นเดียวกันนะคะเรารู้หน้าที่ของเรารู้หน้าที่ของคุณครูรู้หน้าที่ของ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะรู้หน้าที่ของทุกคนแล้วเราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูฝากว่าเรารู้จักใครเราก็ต้องแสดงความเคารพนะคะเจอคุณครูก็แสดงความเคารพเจอผู้อำนวยการก็แสดงความเคารพเจอคุณลุงนักการก็ต้องแสดงความเคารพนะคะโรงเรียนวังไกลกังวลเจอพี่ช่างกล้องก็ต้องแสดงความเคารพนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้เจอกันในวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ